สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกคนที่มาทางเข้ามานะครับมันถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะก้าวข้ามสู่ขั้นถัดไป ของกลุ่มดาวสิงโตกลุ่มดาวที่เพิ่มพลังมากมายให้แก่ ไอ ดี ตัวละครของผมนะครับจัดไปอันนี้วันนี้เม็ดสุดท้ายที่รอคอยมาเนิ่นนาน ไปครับไปเฮ้ยนี่มันขุมพลังผมรู้สึกถึงพลังว่ะต้องลองหน่อยละโอเคครับสำหรับการอัพดาวหมูเสร็จนะครับเราก็จะไปดาวสิงโตนะซึ่งโบนัสในการอัพดาวหมูเนี่ยเราได้พลังโจมตีสี่ร้อยป้องกันอีกสี่ร้อยแปดสิบแล้วก็พลังชีวิตนะครับถึง หกพัน เลยนะก็ค่อนข้างเพิ่มเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันนะครับว่าก่อนอัพหลังอัพเนี่ยเพิ่มขนาดไหนกันนะอันนี้คือทีมนะครับใน pvp นะครับผมก็ค่าพลังนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับผมแล้วก็ค่าพลังอื่นๆพลังชีวิตต่างๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็หลังอัพดาวสิงโตนะครับค่าพลังเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับผมก็ค่าพลังตัวละครนะครับทั้งพลังโจมตีและพลังชีวิตนะครับก็เพิ่มขึ้นมานะครับตามตัวเลขนะครับที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับการอัพกลุ่มดาวเนี่ยมันไม่ส่งผลกับ ซี ซี ค่าพลังโดยรวมของบัญชีนะซึ่งพออัพกลุ่มดาวเนี่ยตามที่มันบอกมันจะเพิ่มพลังโจมตีสี่ร้อยพลังป้องกันหกร้อยหรือพลังชีวิตนะครับ หกพัน ใช่ไหมซึ่งแน่นอนครับปกติเนี่ยคนจะคิดว่าพลังบัญชีมันต้องเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าตัวละครเนี่ยได้พลังเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมซึ่งพลังบัญชีนะครับจะเท่าเดิมนะไม่ว่าเราจะอัพกลุ่มดาวเป็นดาวสิงโตแล้วก็ตามแต่ว่าพลังโดยรวมเวลาเราจัดทีมลงคอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ว่า pvp พี วี อี สงครามกิลหรืออะไรก็ตามแต่นะครับค่าพลังโดยรวมของทีมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากนะครับตามที่เราอัพกลุ่มดาวนะก็จะหายข้อสงสัยนะครับว่าทำไมบางทีนะครับพลังบัญชีเท่ากันแต่ทำไมเลือดไม่เท่ากันทำไมพลังป้องกันไม่เท่ากันหรือว่าพลังโจมตีไม่เท่ากันนะครับผมก็ส่วนมากเนี่ยอยู่ที่กลุ่มดาวนะถึงพลังบัญชีเท่ากันเนี่ยแต่ว่ากลุ่มดาวของเขานะครับไปไกลกว่าเรานะครับ ไอ ดี เขาเนี่ยพลังโจมตีและพลังป้องกันพลังเลือดนะครับก็จะโหดกว่าเรามากเลยนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองพลังใหม่ของเรากันดีกว่านะครับกับ pvp ครับผมไป เปิดมานะครับเจอป่านะราชาปีศาจอีกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่กลัวแล้วนะครับเพราะเรามีรีวายนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับทีมที่ผมใช้ก็มีรีวายนะครับบันนะครับแล้วก็ล็อกซี่นะ ล็อกซี่นะครับผมก็เปิดกาชาได้นะครับ ulti กัปตันอยู่เหมือนกันเปิดด้วยนะครับตัดทิวของรีวายนะครับแล้วก็โจมตีรีวายเดี่ยวๆไปกับราชาปีศาจนะมาดูครับว่ามันจะแรงสักแค่ไหนกันนะ รีวายไปแล้วครับหนึ่งที่ตุ้มโอ้โหล็อกซี่ระเบิดไป เฮ้ยเอาว่ะเก็บหนึ่งครับผมเก็บสองไม่เหลือครับอืม เรียบร้อยครับผมโคตรแรง มาแล้วครับป่านะครับผม โอเคเรามาดูนะครับว่าเราจะรับ ulti นะครับไม่ใช่โทษเราจะรับนะครับ damage ของดัตนะครับที่ปลดโซ่ได้ไหมนะ อืมหลบหลีกลืมไปเขาคิดหลบหลีกมา โอเคครับไม่เป็นไรครับผมให้โอกาสเขาอีกสักรอบนะ บาดมาอืมเกือบจะไม่เข้าไปแล้ว โอเคครับเรานะครับต้องฆ่าดัตก่อนนะ อืมตัดฮิวไปครับผมแล้วก็ใช้พันนะครับปั่นไปสองทีนะครับเพื่อเอาชัวร์นะอุ้ยตายไหมเนี่ย <laughs> ชิบหายละ อุ้ยตายอยู่สวย มันนะครับปั่นป่าไป อืมไม่เข้าเท่าไหร่นะครับผมแต่ไม่มีปัญหา โอเคครับ ป่าเขานะครับ กลุ่มมือแล้วโจมตีมุมอะ อืมจิ๊บจิ๊บ <laughs> โอเคครับผม ล็อกซี่นะครับไม่ใช่รีวายปาดไป ตูมแสนแปดนะครับล็อกซี่ซ้ำไปอีกสองที อันตีหกซะด้วย <laughs> โอ้โห อ่าอันติรีวายมาละ รีวายนี่ผมเอาแค่หนึ่งนะเพราะว่าเก็บเพชรไว้หน่อย <laughs> ด้วยตัวมันเองมันเก่งอยู่แล้วมันแบบไม่ต้องพึ่ง ulti เท่าไหร่ก็ได้นะครับผมคิดว่านะ โอเคครับผมจัดไปครับรีวาย ulti ไปโชว์ปิดหล่อๆไปนะครับ โคตรเท่ อือหือสองแสนหก เรียบร้อยครับผมคู่แรกจบไป ทีมต่อมานะครับทีมราชาปีศาจอีกแล้วนะกับดัตไข่มุกนะครับแล้วก็จันโดล่านะ โอเคผมมาดูนะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับเหมือนเดิมครับผม รีวายนะครับปาดติดเชื้อไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมตามด้วยรีวายหนึ่งทีแล้วก็ล็อกซี่นะครับสับป่าให้ตายนะอ้าว <laughs> ลบลีกเดี๋ยวนะ คนเหรอโอเคครับผม ราชาปีศาจไม่น่าจะตายนะรอบนี้นะตุ้มล็อกซี่สับไปใส่ทามิไปด้วยตุ้มอ้าว ตายเฉย โอเคครับผม ถือว่าแรงอยู่สมกับดาวสิงโตที่เราขึ้นมานะ โอเคนานาชิมาแล้วนะครับผม บัฟนานาชิขึ้นกับจันโดล่านะ โอเค ดูครับว่าเขาจะทำยังไงนะผมแน่นอนครับตั้งท่าหนึ่งที อ่าบวกกับใบนะครับหนึ่งทีนะครับตามด้วยรัดอันติเพื่อที่จะเอาอันตินะครับของดัดไข่มุกนะครับกะว่านะครับ น่าจะปิดด้วยอันติได้นะครับถ้าจันโดล่า ทนเรารอบนี้ได้นะแน่นอนครับผมเราต้องฆ่าจันโดล่าให้ได้นะครับผมจัดไปครับ เล็งดัดไข่มุกไว้นะครับเพื่อจันนะครับตายก่อนนะรีวายสับไปติดเชื้อหมู่ไปโดนโต้กลับมาครับ สี่หมื่นสี่พัน ป่ะวะ <laughs> โอเคผมไม่เป็นไรครับผมสวนไปแล้วอืมโอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย มันหมุนไปครับเรียบร้อยจันหายไปแล้วสวย ดัดนะครับ อีกลูกเดียวอีกเกตแค่อันเดียวนะครับก็จะได้อันตินะ ลองดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับผม โอเค โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมรัดอันติไปแล้วนะครับผมโจมตีใส่รีวายมา อืมเกือบตายเหมือนกันแต่เลือดยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ปาดมาครับมาแล้ว อืมเกือบแล้ว โอเคครับถึงเวลาปิดฉากครับผม รีวายเตรียมตัวปาดไปนะครับผมล็อกซี่นะครับปาดหมู่ไปครับผมแล้วก็ปาดเดี่ยวใส่ ดัดนะ เรียบร้อยครับตัดฮิวไปก่อนหนึ่งทีล็อกซี่ครับผมถือดาบม้วนมาแล้ว โอ้ยไม่ตายนะผมกะว่านานาชิตายนะแต่ไม่ตายนะครับผมไม่เป็นไรโจมตีได้ไปเรียบร้อยครับผม สุดยอดนะ โอเคเหลือนานาชิตัวเดียวแล้วเอาไงดีพ่อหนุ่ม โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับผมกดออกไปแล้วนะ โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับทุกไลค์นะครับที่เมนในคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้นะครับก็มารีวิวนะครับการอัพหมู่ดาวสิงโตนะครับแล้วก็หลังอัพก่อนอัพเป็นยังไงนะครับผมก็ขอให้ดูอย่างสนุกนะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่กำลังพยายามอัพอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับผมอัพได้แน่นอนนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมนะยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ